สวัสดีกันนะครับครั้งนี้เรามาอยู่ในเกมวันพีซเหมือนเดิม Swing Home นะครับ กับแขกรับเชิญคนใหม่ที่ว่าและต่างไม่ดำและไม่ปากหมาเหมือนเดิม หรือว่าปาก
ฉลาด
หรือว่า
ฉลาดหล่อและใสหัวใจดีนะครับ
กวนตีนแปลกๆเกลียนมาก
<laughs> วันนี้เราจะมาป่วน
ก็
channel ไอ้
เรียกว่าการที่เขาก็มาเนี่ยยากมากนะครับ
ดากอน
เรียกว่าเสียเวลาพอแม่
พอแม่แม่งไอ้สัส ก็วันนี้เราจะมา1-1กันนะคะผมใครชนะก็จะต้องเลียตีนมา
อยากโดนเลย
ใครชนะนะใครชนะ
อยากโดนดีใช่ไหม
เราจะมี challenge พิเศษว่าใครชนะจะต้องเลียตีนมาเราจะส่งแล้วเราก็จะถ่ายคลิปครับ
เดี๋ยวกูจัดให้
ไอเลียตีนแมวนะคะ
เอาที่ตีนหมาเลย แต่เมื่อกี้ว่าตีนหมาไง
เขาบอกว่าใครกูบอกว่าใครชนะนะกูไม่ได้บอกว่าใครแพ้
กูตีกูเลย
กูไม่ได้กวนตีนกูบอกว่าใครชนะไอ้สัส
กูตีกูเลย กูตีเลย
ไอ้ชิลูฟี่เฮ้ยตัวอะไรวะ
กูตีกูเลย
ก็วันนี้ตู้ก็จะอ่อนให้ผมครึ่งเปอร์เซ็นต์
เรียกว่าดาร์กอนไนท์เดอะแฟง
วันนี้แฟงก็จะอ่อนให้ผมโดยการไปหยิบคูซันมานะครับ หยิบคูซันมาพ่อมึงออกไปเลยสัตว์หยิบคูซันมาพ่อตาย
อย่า
กูแบกคูซันไอ้สัตว์
กูแบงกี้ให้เลย ไม่ เออนี่แหละแล้วก็บองโก้
มาต่อไป
ไม่มา
เอามันต้อง support เต็มตัวด้วย
ของเราต้องเต็มตัวตลอดเราเต็มตัวไม่ได้ คนแก่มาด้วยคน
เลือกชิราโฮชิมาดิฮะชิราโฮชิวะ
มันเพิ่มเกาะไม่หรอ
เธอออกจะน่ารักจะตายชิราโฮชิ
ก็ ไอคนเก่าเนี่ยไปเที่ยวนะครับเขาบอกว่าไม่ว่างนะ
ไม่ว่างอ่ะเป็ดไออยู่บากะหรี่อ่ะ
ความจริงก็ชวนมาด้วยนะเพราะว่าผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปของฟันเหยินกับไอ้ดำนะครับ
อย่าไปบอกใครนะครับเขาไปเล่นขับครับเขาไปอยู่ขับครับตอนนี้เขากำลังซ้ำผู้หญิงอยู่ครับ
โอ้ยครับ
ก็คลิปนี้เรท18บวกเรท15บวกนะครับอาจจะมีการพูดถึงกรรมหรืออะไรบ้างนะครับต้องขออภัยด้วยสัตว์ไม่เอา
เขียนให้ไหมฮะ เขียนให้ไหมเนี่ย เขียนว่าฟรีบวก
ตัวอะไรดีวะ
ก็มีคนมาดูวิดีโอแถวนี้นะครับก็ได้ยินเสียงแปลก อะไร
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ดูด้วยนะมันมองเห็นเราเยอะไอ้คนนี้
เราต้องเอา เป็นซาโบ
เอ้ยเสียงอัดเข้าไหมเนี่ยไม่รู้เรื่อง
ตัวนี้ เฮ้ย โอเค
เนี่ยมันกาดเรื่องฟื้นใครก่อน
อย่าไปนะครับตอนนี้ต้องมาเปิดหา AV อยู่
เร็ว
ซึ่งโกคูนี่โหดปะวะ
ฮะ อ่า
โกคู
ผมเนี่ย
ก็จังหวะนี้ตู้ไม่อยู่นะครับเขาจะ
ไม่อยู่กับพ่อ
ไปผับอีกคนนึงนะครับ
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่นนะครับถ้าผู้ชมเห็นผมเสียงเบาก็ไม่เป็นไรนะครับ
เบม
อะไรเหรอ
ช่วยหน่อย
ผม
มาวางด้านล่างทำไม
เอาเหรอ
ด้านบนนี่ด้านบน เดี๋ยวเราเอาไปกินข้างนอกเอาไปกินด้านล่าง เล่นเป็ดก็จะไปกินต่อนะครับ เราเอาอาหารวางไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปกินข้างนอก เราแค่เข้ามาก่อนเผื่อผมไม่แย่งกิน
เสร็จแล้ว
มาให้ก่อนนี่เนี่ยเราเอาลงบนด้านล่างแล้วโดนบนไง มา จะจบมือกับเด็กนะเนี่ย ไม่เกรงใจคนที่อยู่ข้างเลยมึงไปเอาจานไปไม่ดี
หมดเนี่ยมีคนเดียวหมด
แล้วไก่ปีกไก่ทอดนะ
เอาเลย
ไม่มา เร็ว
น้ำกูอยู่ไหนวะ
นะอยู่หลังเนี่ย ค่อยแดก แพ้แล้ว ยอมแพ้ป้าฟินาเล่ป้า
มันจะมาคียติเอ้ยเยเสา
ไม่มีฮาคิตัวคุณนะเนี่ยไม่มีฮาคิเลย <laughs> ทำอะไร อะไรเนี่ย อะไร เอ้ยอะไรมึงมันแค่คนกระจอกเล่นลูฟี่ไม่เป็นดูคลิปมาก่อนได้ป่ะตอนนี้กูฟู่อ่ะกับอีดำอ่ะ รู้หรือเปล่าว่าเป็นอะไร มึงเล่นไม่เป็นยังก็เล่นอีกโอ้ยกระจอก
ไม่ใช่
เอ้ยโอ้โหผมได้เจ็บจอมา
เฮ้ย คนตีนไหนท่ามา
มาโนโทวิ่งกันนั่งทีต้องเป็นเกียร์ไปออกต้องเขามา
เฮ้ย
พลังกองโดนแม่ไอ้ดำเอ้ย
กูไม่ได้ดำนะเนี่ยกูขาว
อีเหมือนกันแหละโอ้ยโดนเลย
ให้พูดมากปากเหม็นนะครับ
มึงอะไรพูดมาก
ไอ้สัตว์ได้เจ็บ
มึงตายก่อนไปบองโก้ ไอ้หัวฟับรถ กูกันเขาอยู่เลยเฮ้ยกูคือพระเจ้าเรื่องนี้ ก็บินไปไหนก็บินไปไหนก็บินไปไหน
โอ้ยมองโก้กู
มึงเลิกแดกเลยแย่มึงเก่งใจกูมั่งกูก็แดกมั่งฟัน เฮ้ยมันเอ้ยแย่แล้ว มึงโดนไม้ตาสุดยอด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ็บตบบาซูก้า
อีกันเต้
ยังมีเกียร์ทีเอ้ยทำไมเป็นอย่างงี้วะ
ก็มันอย่างไงนะแป๊บเดียว
น่ารักจัง
โอ้โหฟูกู เก่งลูกกอกู น้ำลายมันก็เด็นเลยเหี้ย
ทำไม
เก็บ ปติ๊กแหละ ลูกกอกกูไปเลย เฮ้ยยาวโดน อะไรอะ แอะกูตายเพราะงี้เลยเนี่ย ยา เก็บโชว์เท่ๆหน่อยเอ้ยแย่แล้วโอ้ยทำไมไฟมันทำลายไม่ได้ด้วยพลังยางวะไม่เข้าใจ เอื้อ กูก็ตายเลยเนี่ย เอื้อ
นี่มันเซนลูฟี่นี่ว่าไอ้เหี้ยกูเพิ่งสังเกต
นี่กูอ่อนให้เนี่ยเฮีย มึงโดนแล้วเฮียเลิกโยนได้แล้วรำคาญ กูจะตายไม่ได้ไม่ได้กูห้ามตายนี่แก๊งลูฟี่กูนี่กูมา
ใคร
เฮียจะได้ไหนนะ เฮียเฮ้ย
กระบัดดิครับ
มึงโดนทั้งแกงด้วยแกนเลยแหละเฮีย
ไอ้เหี้ยยังมีแก๊งอีกเหรอ
เออมึงโดนเฮียแกงเขามีหาขี้บ้าครั้งก่อนไม่มี ทำอะไรเมื่อกี้ฮะอยู่นิ่งทำไม ฮะ
ไม่รู้อยู่ดีมันก็อยู่นิ่ง
ครั้งเรียกว่าครั้งก่อนเป็นพระเจ้าอย่างครั้งนี้มึงเป็นกระป๋อปลายอะอะไรอะไร โดนอย่างเงี้ย
โต อุ๊ยเชี่ย
ไม่เคยโดนสักครั้ง
ติ้ว
ตัวใหญ่ขนาดนี้ยังโดนเลย ถ้าแม่งเล่นลูฟี่ร่างนี้แม่งเล่นยากอะใช่ปะ
อะไรวะ
โมโกโนโกโด คือมีแค่นี้กูก็เอาวะ คนเรื่องเยอะ โอ้ยางยืด เสียงโคตรอ้วนเลย ไปไกลๆไปถึงขอบฟ้าไอ้ บอกกระโดดกระโดดเลิกอย่าแดก
หิวแล้ว
โอ้หิวมึงอะไรอ่ะ
เผื่อนะกูแดกคนเดียวครึ่งเสียกันอะ ขอกินขึ้นตัวหน่อยดิ
เนี่ยทั้งเฟซเนี่ยของเฟซเนี่ยนนกูกระจายหมดเลย มานี่มันมึงเล่นชอบเล่นทีเผลอนี่มา
มึงกล้าต่อยเชียงคูดเหรอ
กล้า
คนให้ผลปีศาจมึงเลยนะเว้ย
มันให้อะไรมึงพี่เผลอไปแดกเองไอ้ปัด
อ๋อเหรอ เฮ้ย
อ๋อลอดท่อ
ไม่กวนตีนนะท่ามึงเนี่ย ท่าเหี้ยเนี่ย
อีกันเต้น ใช้ทำไมวะใช้แล้วตาย
สัตว์เอ้ย ซอยลูก ไอ้เหี้ย
อะไรนะกี้บอกว่าอะไรต่อยกูเปล่าเหรอฮะ
ไม่กูจะพูดว่าซอยลูกปัดเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็สงสารกูบ้างเถอะไอ้เหี้ย
ไม่เคยสงสารใครกูคือพระเจ้าของโลกนี้
ออกไปเลยสัตว์พระเจ้านะแค่มึงอะ ลำคาไล่ล่างเกียร์สี่เหี้ยเนี่ย
ติ้งติ้ง
ไอ้ล่างเหี้ยไอ้ล่างเหี้ย
มันจะจอกมาอะไรเนี่ยใช่ป่ะ
โอ้ยคิสรุกู
เฮ้ยมาแล้วไก่ เดี๋ยวค่อยไปเอานี่จบเนี้ยแป๊บเดียวเอง อีกแค่แป๊บเดียวก็จบแล้วเฮ้ย ตายไป
อัดกระเด็น
ไปขอบฟ้ามีอะไรให้มันเจ๋งๆอ่ะลูฟี่เหมือนกันกูได้เหรอ กูได้เหรออ่ะอีอ่อน
เฮ้ยกดไงไว้ท่าช้างอะ
จบไปบ้าง
เฮ้ยท่าอะไรวะ
เป็นท่าภาษาประตูของเราเองแหละ โอ้ยใช้ช้าว่ะ เล่นบิ๊กแพงปะ โอ้ยยังโดนอีก เอ๊ะแตก
โอ้โหเด ได้ที่นะเด้ กูลืมไปสัตว์กูแพ้อาหารทะเลเฮียกินกุ้งไม่ได้
เนี่ย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกูแดกน้ำอยู่
รู้แล้ว เร็ว
ไป
มา คนกระจอกก็ต้องเจอกับคนที่เก่งๆว่ะ มึงไงเจอร่างนี้แบบ
เมื่อไหร่มึงถึงจะสะใจสักทีวะ
ไม่เคยได้ปะใจมึงมาทำไมไอ้ตัวประกอบฉากของเกมของวันพีซ ตัวประกอบ
แต่มันลอยสุดเลย
หลอกโอ้โหเฮียนี่น่าเกลียดไปแล้วดิเรื่องอี
มีเวลาจำกัดไหมวะ
อะไร
ร่างของลูฟี่ร่างเนี้ย
มีไงเฮียมันก็เห็นอยู่ตลอดเวลาไม่เหรอ
แต่อยู่ตรงไหนวะ
จะหมดเวลาละ จะหมดเวลาโคค่ายนี่ก่อน เฮ้ยแล้วหิวไอ้เลยหมดพอดี กิกันเต้ อีวอนต้า มึงแพ้แล้วยอมแพ้ไหม นี่ก็บอกว่าอะไรนะกูกระจอกอ่ะ บอกกูกระจอกใช่ไหม อุ้ย
กูยังไม่ได้พูดที่อะไรนะ
มึงพูดกูได้ยินมึงตอนนั้นมึง อะไร
ซัดแม่นกู
หมดเดอะฮอกกูแรงว่ะมึงแค่ไปกระจอกกระจอกมาสู้ไฟกับหาชีได้ยังไง ทำอะไร
ปลุกความเพิ่ม
มีการเพิ่มเลยนะ เอาไม้อะไรเอาไม้ตายกูเหรอไม้ตายเหรอใครไม้ตาย ทำกลัว กูกันเรียบร้อยแล้วเอาไว้ตัวเล็กนี้ ใช้ทำไม เฮ้ยเหี้ยแล้วกลัว โอ้แรงมาก
กวนตีนละมึงอะ
กวนตีนเวทีโอ้ยเหี้ย
กวนตีนนะ
อย่างนี้น่าใช้ลูกใช้ผลในนี้จบเรื่องอะไรเหี้ยมึงยิงไม่เข้าแล้ว ผลยางเหี้ยลูกกระสุนทำอะไรกูได้กูหลบไปก่อน
ลูก
มาเทพเจ้าแดงยิงใหญ่ๆกว่าพระเจ้า ปะใจ มีอะไรพูดกันก่อนตายไหมครับ นะ
เฮ้ย
มีอะไรพูดก่อนตายไหม มีอะไรพูดก่อนตายไหมโอ้ มีอะไรพูดก่อนตายไหม
ยังไม่จบเกมยังไม่จบเพิ่งนับศพทหารดิ
โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงกับอะไรเนี่ยฮะมันกับไอ้นี่เกินมานะมึงก็ท้าทายกูไม่ได้
ปลดปล่อยความฮึกเหิม
เหนือบดปล่อยอะไร เราก็คือมึงไม่มีมือจะความดำโอ้ยแรงมาก
ถ้ามึงจะมาทางไหนสักทางมึงก็เลือกเถอะกูยิงลำบาก
มึงตาย เป็นอะไรล่ะ หาอะไรคนอื่น มันดูฮอต ตาย หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วโอ้อูกูกะกูกะกูกะโอ้โอ้กะอูกะ
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
จบการอัดคลิปเลยเฮียได้เขา
เราขอจบพลังคลิปนี้นะครับกับคนแพ้นะครับอะไรนะเลียตีนแมว
คือกูบอกคนชนะไอ้เหี้ย
ฮะหมูคนแพ้น่ะ
คนชนะไปย้อนดูคลิปดูมึงไปย้อนดูคลิปปะ
แพ้ ย้อนแบบนี้